Hotline Thailand.
เปิดโลกยนตรกรรมสนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน วันนี้เรามาร่วมสัมผัสความเคลื่อนไหวของวงการยานยนต์กันค่ะ ในงานเปิดตัว All New Mazda BT ห้าสิบ Pick Up Design หรูสไตล์ เอส ยู วี ผนวกรวมคุณสมบัติ Pick Up ที่ดีที่สุด ตอบโจทย์ทุกด้านของชีวิต จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ เซ็นเตอร์พอยต์ สตูดิโอ สุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า กรุงเทพ โดยได้รับเกียรติจากคุณชาญชัยตระการอุดมสุข ประธานบริหารบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัด เป็นประธานในงานเปิดตัว All New Mazda BT ห้าสิบ พร้อมทั้งกล่าวต้อนรับสื่อมวลชน และกล่าวว่าตลาดรถปิกอัพถือเป็นตลาดใหญ่ที่สุดเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศไทย ดังนั้นการเปิดตัว All New Mazda BT ห้าสิบ จึงเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่จะเข้ามาเปลี่ยนทุกมุมมองเกี่ยวกับรถปิกอัพโดยสิ้นเชิง รวมถึงการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยความแตกต่างไม่เหมือนใคร อีกทั้งจะเป็นกลไกสำคัญในการสร้างยอดขาย และชิงส่วนแบ่งทางการตลาดของ Mazda มิสเตอร์ยูทากะ มุราสุเอะ ผู้จัดการโครงการ All New Mazda BT ห้าสิบ กล่าวถึงการสรุปการพัฒนาผลิตภัณฑ์รถปิกอัพ มิสเตอร์เออิจิ คิโมโต หัวหน้าทีมออกแบบ All New Mazda BT ห้าสิบ กล่าวถึงการออกแบบอันสง่างามของรถปิกอัพ All New Mazda BT ห้าสิบ คุณทีเพิ่มพงษ์พันธ์รองประธานบริหารฝ่ายการตลาดและรัฐกิจสัมพันธ์ Mazda Sales ประเทศไทย กล่าวถึงกลยุทธ์การตลาดและการวางแผนสื่อการตลาดว่า จากความตั้งใจที่เราต้องการพัฒนารถปิกอัพให้สามารถเติมเต็มทุกมิติของชีวิต เสมือนเป็น Life Partner จึงเกิดเป็นคอนเซปต์ All New Mazda BT ห้าสิบ พร้อมกับทุกด้านของชีวิต ซึ่งจะพาคุณไปสู่ทุกเป้าหมายเคียงคู่ไปในทุกมิติของการใช้ชีวิต All New Mazda BT ห้าสิบ Generation ใหม่กับแนวคิด พร้อมกับทุกด้านของชีวิต เติมเต็มทุกมิติของชีวิตดุจ Life Partner สัมผัสแห่งดีไซน์อันสง่างามจากโคโดดีไซน์ เน้นความเรียบง่ายแต่งดงาม ตามคอนเซปต์ Less is more ผสานรูปลักษณ์อันทรงพลังสไตล์ปิกอัพ โดดเด่นด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัย มอบความสะดวกสบายเหมือนรถ เอส ยู วี และ All New Mazda BT ห้าสิบ มีเครื่องยนต์ สอง แบบ คือเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สาม ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมระบบหัวฉีดน้ำมันแรงดันสูง ให้ละอองน้ำมันละเอียด และการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ ถูกวางอยู่ในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ ที่สามารถปรับเปลี่ยนจากการขับเคลื่อนแบบ สอง ล้อ เป็นระบบขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ เครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมระบบควบคุมการฉีดน้ำมันเพลิงที่ทำงานได้อย่างแม่นยำ ให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบเครื่องยนต์ต่ำ โดดเด่นด้วยอัตราประหยัดน้ำมันที่ดีที่สุดในคลาส กับตัวเลข สิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร จึงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ถูกวางอยู่ในรุ่นขับเคลื่อนสองล้อ ซึ่งเครื่องยนต์ทั้งสองขนาดรองรับน้ำมันได้ถึง บี ยี่สิบ การเปิดตัว All New Mazda BT ห้าสิบ Generation ใหม่นี้ จะเป็นการปรับภาพลักษณ์ครั้งใหญ่ให้กับตลาดรถปิคอัพที่สามารถใช้งานได้ทุกโอกาส หรือ Built for Dress and Jeans ซึ่งจะเป็นการขยายกลุ่มลูกค้าเป้าหมายให้กว้างมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ท่านใดที่สนใจติดตามความเคลื่อนไหวและกิจกรรมของ Mazda ผ่านทางโซเชียลมีเดียกันได้เลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Mazda Sales ประเทศไทยก็ได้เปิดตัว All New Mazda BT ห้าสิบ นะครับ เป็น Generation ล่าสุดของ Mazda BT ห้าสิบ รถกระบะนะครับ รถปิคอัพของ Mazda นะครับ ก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทย แล้วก็ตัวรถเองมีพร้อมจำหน่ายแล้วที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศนะครับ คอนเซปต์ของ New BT ห้าสิบ ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของการพัฒนารถกระบะนะครับ โดยใช้แนวทางการออกแบบ Kodo Design นะครับ ซึ่งเป็นแนวการออกแบบของ Mazda ที่เราใช้ในรถ เอส ยู วี นะครับ เข้ามาผสมผสานกับการออกแบบด้วยมิติขนาดใหญ่ของรถกระบะนะครับทำให้เกิดเป็นรถกระบะที่เรียกได้ว่ามีลักษณะหรือภาพลักษณ์เช่นเดียวกับรถ เอส ยู วี นะครับกลุ่มเป้าหมายของรถปิคอัพแน่นอนครับชัดเจนครับรถปิคอัพเป็นรถที่มีความต้องการในการใช้งานในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับแต่รถ Mazda BT ห้าสิบ ตัวนี้จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีในเรื่องของดีไซน์อย่างที่เรียนนะครับเรื่องของความสะดวกสบายของห้องโดยสารนะครับเรื่องของเทคโนโลยี connectivity นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆท่านแล้วก็แฟนแฟน Mazda ทุกๆท่านนะครับวันนี้ BT ห้าสิบ ใหม่นะครับมาพร้อมออกจำหน่ายที่โชว์รูม Mazda ทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบแปด โชว์รูมทั่วประเทศนะครับเรียนเชิญไปทดลองขับไปสัมผัสตัว All New Mazda BT ห้าสิบ ใหม่ที่โชว์รูม Mazda ครับ
Hotline Thailand.